Boomcollagen Plus ตัวช่วยในการแก้ปัญหาผิวแห้งกร้าน ผื่น สิว ริ้วรอย และจุดด่างดำ ง่ายๆ เพียงฉีกซอง แล้วชง ดื่ม อืม ไม่ว่าคุณจะมีสีผิวเฉดไหนๆ ก็มีผิวสุขภาพดีได้ พร้อมเปล่งประกายในแบบของตัวเอง ผิวอิ่มน้ำ เรียบเนียน นุ่ม ชุ่มชื้น ว้าว ผิวเด้งดึง กระชับ เต่งตึง สวยจัง สวยได้ทุกเฉดผิว เฉดไหนก็ได้ ภายในต้องดี Boomcollagen Plus คอลลาเจนยอดขายอันดับหนึ่ง จาก The Icon Group